เราย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดภัยอะไรขึ้นมายังไงก็ตามคนไทยไม่เคยทิ้งกันแล้วในช่วงที่มีภาวะวิกฤตจากไวรัสโควิด สิบเก้า เราเห็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมหรือว่าพี่น้องประชาชนนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมมือกันกับมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์แพทยสภาสถาบันพระปกเกล้านักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ แปด หรือปทพรุ่นที่ แปด และจังหวัดสุโขทัยค่ะจัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิดคลินิกแพทย์เฉพาะทาง สิบเก้า สาขาเพื่อให้บริการผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา รองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะ เปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่สี่ จัดโดยมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข แพทยสภา นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ แปด สถาบันพระปกเกล้า และจังหวัดสุโขทัย พร้อมมอบอุปกรณ์การแพทย์แก่คนพิการ ได้แก่รถเข็นวีลแชร์ ยี่สิบ ราย จัดทำขาเทียม ห้าสิบ ราย และมอบแว่นสายตาแก่เด็กที่สายตาผิดปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า โครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทาง เป็นงานจิตอาสาที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหารแพทย์จากมหาวิทยาลัย กระทรวงสาธารณสุข หน่วยงานแพทย์สี่เหล่าทัพ กรุงเทพมหานครและท้องถิ่น โรงพยาบาลเอกชน และหน่วยราชการอื่นๆ ออกให้บริการตรวจรักษาประชาชน ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเริ่มให้บริการล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้บริการไปแล้วมากกว่า ห้าหมื่น ราย และตั้งเป้าหมายการตรวจรักษาผู้ป่วยในปีนี้จำนวน ห้าหมื่นหกพัน ราย ในครั้งนี้จัดให้บริการฟรีที่โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย คาดว่าจะมีผู้มารับบริการไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ราย โดยมีแพทย์อาสาเฉพาะทาง พยาบาลและเภสัชกร จากสถาบันการแพทย์ต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ท้องถิ่นขาดแคลน ให้บริการตรวจรักษาผ่าตัดโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อลดระยะเวลาในการรอเข้ารับการรักษาโรคเฉพาะทางของผู้ป่วยในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียง
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
โควิดทำให้ประเทศไทยเรามีความพร้อมในเรื่องของการสาธารณสุขมากขึ้นทำให้ประเทศไทยเรามีการพร้อมในการพัฒนายาเวชภัณฑ์แพทย์สถานพยาบาล นะครับโรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศไทยมีห้องความดันลบมีห้องแยกมี เอ ไอ ไอ อาร์ คือเอ่อคลินิกที่ รักษาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจคลินิกแยกมีเครื่องช่วยหายใจ respirator ที่ เอ่อเอ่อ ventilator ที่ที่มีจำนวนมากที่สุด ถ้านับต่อประชาประชานับต่อหัวประเทศไทยมี ventilator มากที่สุดถ้าถ้าจำได้มีข่าวว่าบางประเทศในตะวันตกเนี่ย ต้องให้คนหนุ่มสาวได้รับเครื่องช่วยหายใจแล้วปล่อยคนมีอายุให้ ให้อยู่ตามมีตามเกิดหรือสิ้นชีวิตไปแต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเอ่อเรามีความพร้อมที่จะ ดูแล รักษาพยาบาลให้บริการกับประชาชนทุกคน
สำหรับการให้บริการมีคลินิกเฉพาะทาง สิบเก้า คลินิก ประกอบด้วย คลินิกโรคหัวใจและหลอดเลือด คลินิกส่องกล้องระบบทางเดินอาหาร คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู คลินิกแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก คลินิกสอนการช่วยฟื้นคืนชีพ คลินิกหู คอ จมูก คลินิกมะเร็งเต้านม คลินิกโรคกระดูกและข้อ คลินิกตรวจสุขภาพโรคทั่วไป คลินิกจักษุคลินิกศัลยกรรมทั่วไป และทางเดินปัสสาวะ คลินิกระบบประสาท หรือโรคหลอดเลือดสมอง คลินิกโรคผิวหนัง คลินิกทันตกรรม คลินิกตรวจสุขภาพพระสงฆ์ คลินิกส่งเสริมสุขภาพ คลินิกรับบริจาคโลหิต คลินิกคัดกรอง โรคปอด คลินิกคัดกรองผลเลือด พร้อมทั้งคลินิกการเงินและคลินิกกฎหมายโดยครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปเข้ารับการรักษาเป็นจำนวนมาก พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญ เลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์กล่าวว่า โครงการครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมใจของกลุ่มแพทย์จากทุกภาคส่วน รวมถึงทุกฝ่ายของจังหวัดสุโขทัยที่ให้การสนับสนุนและในปีหน้าจะจัดโครงการนี้ที่จังหวัดราชบุรี
ครับในการจัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ในรัชกาลปัจจุบันนะครับเป็นการโครงการที่นำหมอมาหาคนไข้พร้อมบุคลากรทางการแพทย์มารักษาพยาบาลทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คลินิกครับแล้วก็ได้ดูแลรักษาผู้ป่วยรวมถึงให้ความรู้ ฝึกสอนการปั๊มหัวใจกู้ชีพ และกิจกรรมตรวจสุขภาพต่างๆไปมากกว่า ห้าหมื่น รายครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีแพทย์ร่วมใจกันทั้งทั้งแพทย์ในกระทรวงสาธารณสุข แพทย์ในมหาวิทยาลัย ตลอดจนแพทย์ในภาครัฐ หรือได้แก่ตำรวจ ทหาร กรุงเทพมหานคร และแพทย์ในภาคเอกชนครับ ก็ต้องกราบขอบคุณพื้นที่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพื้นที่คือในจังหวัดสุโขทัยที่ให้การสนับสนุนร่วมมือทั้งโรงพยาบาลศรีสังวาลสุโขทัยและโรงพยาบาลสุโขทัยครับ กิจกรรมดีๆเช่นนี้จะมีขึ้นทุกปีนะครับ ปีละหนึ่งจังหวัดขนาดใหญ่ ในปีหน้าเราจะไปจัดกันที่ราชบุรีครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไทยนะครับ อยู่ในเรื่องนี้ด้วย
สำหรับการดำเนินโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตั้งใจแต่ละคนได้รับการคัด คัดเลือก
เมื่อได้กำหนดพื้นที่ดำเนินโครงการแล้ว
ก็ขอให้
จะดำเนินการตรวจรักษาตามโรคที่ได้สำรวจมาแล้วล่วงหน้า